สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ EP นี้ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่ในอำเภอนางรองทางหลวงหมายเลข24ตรงนี้เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาหรือจะตรงไปโชเฟอร์
ตรงไปครับผม
ตรงไปไปเลี้ยวขวาเข้าสี่แยก
แยกไปรษณีย์
ไปรษณีย์ ได้เบิ่งบรรยากาศ ทางหนาวนี่เป็นสี่แยกบขส.สำนักงานขนส่งเอ้ยบ่แม่นสถานีขนส่งนางรอง แต่มันก็เลี้ยวขวาไปสำนักงานขนส่งไหนอีกกันเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าเราสดใสทุกคนเคลียร์ ก้อนเมฆอะเบิ่งสวยงามทีเดียวนี่ละอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์หลายคนว่ามารีวิวแต่นางรองแต่นนดินแดงแต่บ้านผมอยู่แถวนี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งไปน้ำกันโอกาสหน้าหรือว่ามีโอกาสนี่ก็จะได้ไปรีวิวทั่วประเทศแน่นอนรอเถอะเบิ่งรอเถอะเบิ่ง หลายคนเพิ่งเขามาเบิ่งเพจถนนไทยแลนด์กะอย่าเพิ่งตกใจบ่มีหยังรีวิวแบบท้องถิ่นรีวิวแบบบ้านๆ ก็ความเป็นจริงแล้วก็บ่ได้รีวิวหยังดอกเพียงแต่ว่าเวลาผมอะเพจถนนไทยแลนด์ออกไปปฏิบัติหน้าที่บ่ว่าจะเป็นรับจ้างขับรถรับจ้างเหมารถหรือไปถ่ายภาพเนี่ยระหว่างทางในแบบเนี้ยก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ก็โรงพยาบาลนางรองกำลังสร้างอาคารหยังบ่
จัก
<laughs> อาคารหยังทุกคนลองคอมเมนต์มาเบิ่งนี่โรงพยาบาลนางรองเพิ่นสร้างอีกหนึ่งอาคารนี่นี่ นี่ลองคอมเมนต์มาเบิ่งแต่ผู้ใดรู้จัก ก่อนหน้านี้ก็ลงคลิปรีวิวสถานที่รีสอร์ท อยู่ติดทางหลวงหมายเลข24ช่วงกม.กิโลเมตรที่103เอ้ย133ขอไปทุกคนอยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติออกจากนางรองไปนี่แหละข้างหน้าเนี่ยทุกคนสี่แยก ไปรษณีย์นางรองเลี้ยวซ้ายไปชำนิหรือไปอำเภอบ้านลำปลายมาศนั่นจะไปบ้านกวดอย่างเดียวเลยพี่น้อง ตรงไปก็ไปสุรินทร์ศรีสะเกษไปอุบลส่วนเลี้ยวขวานี่จะลงเขาช่องตะโกไปโนนดินแดงอันนะกลับรถไปตลาดสะย่าม้า ยามะสะย่าม้าย่าม้ามันเป็นยังไงวะ
หญ้าสำหรับม้า
อ๋อย่าสำหรับม้าเดา
เดาเดานะเดานะ
เอาผู้ใดหัวเม่นมาเบิ่งสะย่าม้า
เออ คนนางรองที่ไปที่มาเป็นยังไงครับเออเล่าให้ฟังหน่อย
สงสัยมาโดนแล้วสะย่าม้ามันต้องมีที่ไปที่มาหยามามันก็มีเหตุผลนะหยามานะ
อืม
มีสะเป็นเบื้องสะอังสิเนาะ
อืม
แล้วก็มีหญ้าหลายไปให้มากินยังสิแม่นบ่
อืม
<laughs> เป็นไปได้เป็นไปได้ข้างหน้าก็เอารถไฟแดงเซ็นเซอร์ไว้นี่เซ็นเซอร์โลโก้ไว้เขาบ่ได้ให้เขารีวิว
สงสัย
<laughs> เซ็นเซอร์ไว้เอาดิ้ววางไว้โลโก้ข้างหน้านี่จักมันยี่ห้อใดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเบิ่งดอกเอาเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้เขาบ่ได้ใช้ ทางหลวงหมายเลข348ออกขวาออกซ้ายเป็นทางหลวงหมายเลข2073นางรองลำไปมาศนี่ เอาข้ามไปไม่ไงข้ามไปฟ้าวแล่น บรรยากาศก็คึกคักนะคุณนะ ทักทาย FC พี่น้องแฟนเพจชาวนางรองนี่อำเภอนางรองเป็นอำเภอที่ใหญ่ อันดับต้นๆของจังหวัดบุรีรัมย์เลยเด้นี่ มีนางรองแล้วก็มีใดที่ใหญ่ๆที่เห็นมีลำไปมาดสตึกบ่สตึกใหญ่บ่ใหญ่อยู่นะสตึกเนาะ นี่ก็มองตลาดสดนางรอง นี่ล่ะ บรรยากาศโอ้นี่ก็ร้านขายรถหลายหลายบ่มีเอามาให้แอดมินขี่รีวิวได้บ่ <laughs> รถหลายนี่ช่วงที่ถ่ายคลิปนี่ก็บ่าย 2ตีเป็นบ่าย 3นะทุกคนนี่รถหลายในเขตชุมชน นะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังอ่ะข้างหน้ามีป้ายประชาสัมพันธ์นะครับสนับสนุนโดย <laughs> ยังนี่ งานยังล่ะ
งานงิ้ว
อ๋องานงิ้วงานงิ้ว ขอเชิญชวน ร่วมฉลองเจ้าพ่อหลักเมืองนางรองงานงิ้ววันที่เท่าไหร่
8บ่มัน 8บ่
เดี๋ยว เพิ่งวันที่8 ธันวาถึง 11เท่าพร้อมกันกับไอ้ลำไปมาดเลยตัวเนี้ย
เห็นป่ะ
ลำไปมาดกับวันที่8ถึง 11 ธันวานะ
ไปมาพุทธไทยสงฆ์
นี่ โอ้นี่ก็ คิวรถหน่อยเก่า เอาแสดงว่างานต่ำกันไม่ได้งานงิ้วนี่ลำไปมาดนางร้องนี่ก็เตรียมแล้วมั้งนี่นี่น่าจะเตรียมแล้วนี่นี่อยู่หน้าอำเภอนี่ งานงิ้วจะอยู่หน้าอำเภอ นี่ด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนี่เป็นโรงพัก คือสถานีตำรวจ นี่แฟลตตำรวจแล้วก็อำเภอ เขาเริ่มแล้วทุกคนเห็นบ่พุ่นนะข้างในพุ่นนะ มาหาป่าโป่งมาหาป่าโป่ง ไป ตรงดิ้งดิ้งกับพุละไปฮอดช่องตะโก อ่ะประมาณนี้ละพี่น้อง พอได้เว้าได้หัวพอได้พูดพอได้คุยกันเพจถนนไทยแลนด์กับตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์บ่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงบ่ว่าจะเป็นรีวิวถนนโดยขับรถยนต์ทั้งสี่หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์นะบางช่วงบางตอนก็บ่ได้เต็มที่ขออภัย และก็ขออภัย ที่ไทยให้เพิ่งได้บ่หมดทั่วประเทศไทยเพจถนนไทยแลนด์ไปแน่นอนทั่วประเทศทั่วประเทศนะทั่วประเทศไทย ดินเหมือนกันมันต้องถอนนะ ก็ สนับสนุนขอให้พี่น้องสนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายๆ กดแชร์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คนติดตามมาแม่นฮอดแสนเลยปีใหม่นี่ตอนนี้กับ 80,000 กว่าเก่าเหลืออีกบ่จักร้อยก็ฮอด 90,000 แล้วเอาให้มันฮอดแสนเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรีวิวถนนทั่วประเทศไทยคลิปนี้ EP นี้ก็สำนีสากรสวัสดีครับ